มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหพี่น้อง หว่านแหจับปลากันจ้า หน้าร้อนก็จะประมาณนี้เนาะจ้า
โอ้ หน้ากองคนผิดเด้อ ถ้าหนึ่งเดียวตี 5 นอนถ่ากลับบ้าน ผมว่า 8 โมงเหรอ จับสองคันเต็มโมโก้เว้ย แป้งหันใส่หันน่ะ โอ้ ภาษาแป้งสองฟองนึงเนาะ โอ้ย อย่าไปว่า อย่าไปว่า บ่ได้ใส่น้ำเลยดิ น้ำแป้งสองฟอง น่าจะแป้งอันนี้ เห็นครับ เห็นแหน่บาดเนาะ
เดี๋ยวท่านมาวะ
เอามาอยู่สอบนึงเนี่ย ดังเลย ดังเลย
เอามาดังเลย
ไปอันนั้น ไปตั้งเครื่องให้เพิ่นก็ไปถามหา
ได้เต็มเลยครับ แปะถุงสอบถ่านมาโลด
บ่าวแหลมลงไปทอดแหแล้วจ้ะพี่น้อง
เอาใส่หันน่ะ
น้ำกำลังลด
หาอยู่หา
วิถีชีวิตบ้านๆ เฮาก็สิแบบนี้ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปเนาะจ้า มีหยังก็ซอยกัน
บ่ต้องดอกท็อป ตะวันกินมันก็หลายแล้ว ก็ได้หลายแล้ว
สิล้างบ่อเลย สิปล่อยไหมไหม เดี๋ยวปลาใหญ่ออกไหม
มันอยู่ไสล่ะ เอาขึ้นบ่ได้เลย หนักหลาย ไปลากซอยลาวเนี่ย ปอนอัน ไปลากซอยลุงนะ ลุงเอาขึ้นบ่ได้
ได้หลาย ได้หลาย พี่น้องเบิ่งเป็นตาหนักบ่ อันนี้ก็เอาวิวธรรมชาติสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าบ่อยากเอาปลาให้เบิ่งเนาะจ้า ก็บ่รู้ว่ามันจะผิดหรือบ่ผิดเนาะพี่น้อง แต่ก็ย้านไว้ก่อนละจ้า ก็ตอนนี้ก็น้ำก็กำลังแบบว่ากำลังหลายอยู่เนาะจ้า แบบว่าชีวิตบ้านๆ เฮาเนาะจ้า หาอยู่หากินกันไป อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่แบบว่าเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติจ้ะ เลี้ยงไว้แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ก็จะมา บ่ออันนี้ก็จะหาปูหาปลากันกินยามเทศกาลเนาะจ้ะ ก็จะเฮ็ดกินกันไปจ้ะ พี่น้องก็สิมาโฮมมาตุ้มกันเนาะจ้ะ ภาคอีสานเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ถ่ายชีวิตบ้านๆ มาให้เบิ่งเด้อจ้า